สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาพบกับพวกเราครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินเนี่ยค่ะ เสือร้องไห้สะดุ้งไฟ เสือร้องไห้ย่างสะดุ้งไฟนะคะ น่ากินบอพี่ มาเด้อมากินข้าวเช้าด้วยกัน อันนี้เป็นเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วให้ดูนะคะ พี่เพียต้มนะคะ ทุกคนเนี่ย ขี้เพียต้มมาแล้วแบบข้นๆเลย มาปรุงกันเลย ใส่ ชูรสลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วจะหมดละ
อืม
ใส่ชูรสใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่น ขอน้ำปลาหน่อย เดี๋ยวพอก่อน ใส่น้ำปลา แล้วก็
เอาช้อนขึ้นมา
ใส่ดีด้วย
หนึ่งช้อน
เพราะว่ายังขมใส่อีกใส่หมดใส่เยอะๆแบบขมๆ พอละ ขม ใจ อันนี้นะคะ ต้นหอมผักชี สะระแหน่ ใส่ลงไป
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด นี่ค่ะทุกคนเสร็จละ น้ำจิ้มแจ่วขม ไว้ไหนมองเห็นไหม นี่ค่ะผักเรา ผักก็จะมีผักชีลาว ผักชี แล้วก็ ต้นหอมค่ะ มาจ้าทุกคน กินข้าวด้วยกัน แล้วก็ นี่เลยค่ะข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิม
ขาดไม่ได้ <chuckles>
ลุย
ขาดไม่ได้ข้าวเหนียวคำใหญ่ <chuckles> เอาแล้วนะ
อันนี้แบบเป็นสะดุ้งไฟนะคะส่วนน้องเขากินแบบ
อืม
ย่างแบบสุกแห้งค่ะ
<coughs> ภาษาบ้านข่อยเอิ้นว่า ขมฮอดขี้เพี้ยเลยค่ะ <chuckles>
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมนะ
ย่างสูงแซ่บ ไอ้ตรงที่มันกรอบแล้วมัน
มันแตก
น้ำมันไขมันมันแตกในปาก แซ่บมาก เห็นปะ
เสือร้องไห้ <coughs> ย่างแบบว่าเหลืองเขาเรียกว่าอะไรนะ กรอบนอกนุ่มใน กินกับแจ่วขมๆ กินกับทีมงานครัวเตาฟืนนะคะ
ถ้าภาษานี่เขาเรียกว่าย่างแบบอะไรนะ มีเดียม <laughs> ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าหยังเกาะ ภาษาอีสาน ย่างแบบว่า พอสำลา <laughs>
กินกัน3คนนะคะวันนี้ ทุกคน ลองไหมแบบ อร่อยหวาน
นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็หวาน บรรยากาศก็จะเป็นแบบ มันมืดหน่อยเนาะเพราะฝนมันตกตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนอ่ะ อร่อยไหม
แซ่บ อร่อยมาก เนื้อแบบ เสือร้องไห้ติดมันนะคะทุกคน นี่ แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยแจ่วใส่ดีขมๆ อิ่มละ เอา อิ่มแล้ว อิ่มเลยแท้ แบบสุกเลยก็อร่อยใช่ไหมเนาะ
ถ้าแบบสุกเลยมันย่างแล้ว มันจะกรอบ อร่อยอ่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูไอ้โก้
อืม
อ่ะ เอาให้ ลูกน้องหน่อย
หมูแดงนั่นนะ คุณ
โกโก้มานี่เร็ว
โกโก้
อื้อหือ
ลูกอะ ตึง
หนังในโก
โกโก้ครับ ครับก็ไม่เป็น อร่อยมาก อร่อยที่สุด
ไม่เหนียวนะคะทุกคน เพราะว่าเราย่างแบบอย่างเงี้ยค่ะ ย่างแบบ แค่พอสะดุ้งไฟเฉยๆ ถ้าย่างสุกมากมันจะเหนียว
ต้นหอมผักชีพันเข้าไป แบบแซ่บ
เพิ่งเห็นว่าโก้มันโดนกัดที่คอมาใช่ไหม
อืม ลูกน้องโดนกัด <laughs>
แซ่บมาก อร่อย
ไอ
มาเด้อเพื่อนๆ มากินข้าวเช้าด้วยกัน เอาลูกอ่ะ
ไม่รู้จัก ฉันไม่อยากเกิดมา ไม่ใช่หาเลย
โอ้ฝนลงเม็ด ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน เพิ่งจะหยุดเมื่อเช้า ลงมาอีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่ เออ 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 ยังว่าขั้นเห็นโตมันจะเสียเลย เนาะ ไปคนเลยแม่
อิ่มแล้วค่ะทุกคน อีกคำหนึ่ง ส่งท้ายเพื่อนๆไปกับ เนื้อกัน คำสุดท้าย เพราะฝนมันลงเม็ดมาแล้วค่ะทุกคน พวกเราครัวเตาฟืน ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมครัวเตาฟืนของพวกเรา ช่องครัวเตาฟืนของพวกเราดีใจมากๆ ที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาทักทาย ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ แล้วก็ ฝาก เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครัวเตาฟืนด้วยนะคะ แล้ว เราก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย